สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้ช่องริมหน้าต่างนะครับ ก็จะ มาพูด ถึงบทความหนังสือนะครับ ก็จะเป็นตอนตอนหนึ่งซึ่งเราถ้าไปเจอหนังสือหรือบทความดีๆนะครับ ก็จะเอามาเล่าให้กันฟังนะครับ ก็ วันนี้นะครับ เป็นตอนของหนังสือเรื่องเศษพิลึกนะครับ เป็น ตอนตอนหนึ่งนะครับ ซึ่ง เป็นหนังสือเกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์นะครับ เป็นเศรษฐศาสตร์โดยผู้เขียนเนี่ยเขาเขียนเอาหลักเศรษฐศาสตร์มาเขียนอธิบายจากเรื่องรอบๆตัวนะครับ ซึ่งเป็นหนังสือเก่าแล้วนะครับ แต่ว่า ผมได้กลับมาอ่านอีกรอบนึงนะครับ ว่าตอนนี้มันว่าง ก็ เป็นตอนเกี่ยวกับการอธิบายเรื่องของแรงจูงใจนะครับ โดยเริ่มเริ่มตอนเนี่ยเขาบอกว่า มีปัญหาหนึ่งนะครับ เป็นปัญหา ที่เกิดขึ้นใน สถานรับเลี้ยงเด็กนะครับ ก็เป็นสถานรับเลี้ยงเด็กที่ บอกว่าผู้ปกครองทุกคนนะครับ จะต้องเข้ามาหรือว่ามารับเด็กนะครับ ตอนเวลาสี่โมงเย็นของทุกวันนะครับ แต่ก็จะมีบาง คนนะครับ บางท่านนะครับ มารับเด็กช้านะครับ ก็ จะเกิดเกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นบ่อยนะครับ หรือเป็นประจำนะครับ คราวนี้ การที่มารับเด็กช้าเนี่ยมันส่งผลกระทบก็คือว่า เด็กเนี่ยก็จะกระวนกระวายแล้วนะครับ แล้วก็ ต้องมีครูนะครับ อยู่เฝ้าเด็กอย่างน้อยๆหนึ่งคนนะครับ คราวนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ย ก็ได้มาถึงนักเศรษฐศาสตร์สองท่านนะครับ ซึ่งร่วมกันว่าจะแก้ปัญหานี้นะครับ โดย จะทำการศึกษาและแก้ปัญหานี้ภายในเวลา ยี่สิบ สัปดาห์นะครับ สิ่งที่เขาทำนะครับก็คือ การ สี่สัปดาห์แรกนะครับ เขา <coughs> ใช้เวลาในการ ศึกษานะครับ ยังไม่ได้ take action อะไรนะครับ ก็คือ ไปดูว่า เออมีผู้ปกครองมารับเด็กช้าเนี่ยกี่คนนะครับ สรุปก็คือ สี่ สี่สัปดาห์แรกนะครับ มีผู้ปกครองมารับเด็กช้าเนี่ยเฉลี่ยแล้ว แปด คนต่อสัปดาห์นะครับ ก็คือมารับช้ากว่า กว่าที่ควรจะเป็นเนี่ย คราวนี้ นักเศรษฐศาสตร์สองคนนี้ก็เลย ปรับแก้โดยการ แจ้งว่าจะปรับเงินสามดอลลาร์นะครับ โดยสำหรับผู้ที่มารับเด็กช้ากว่า สี่โมงเนี่ยคือสิบนาทีนะครับ คือถ้าสี่โมงสิบนาทีก็คือถือว่าช้านะครับ แล้วก็จะปรับเงินสามดอลลาร์นะครับ ซึ่งจะเก็บตอนที่ จ่ายค่า เขาเรียกว่าค่าเลี้ยงค่าดูแลเด็กเนี่ยทุกเดือนนะครับ คือเดือนละสามร้อยแปดสิบดอลลาร์นะครับนี่เป็นราคาบ้านเขาเนาะ ก็คือสามร้อยแปดสิบดอลลาร์ถ้าคุณมารับเด็กช้า กว่า สี่โมงสิบนาทีก็จะปรับสามดอลลาร์ต่อคนต่อวันนะครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะครับ เวลาเมื่อประกาศใช้หลักนี้นะครับ ในสัปดาห์ที่ห้านะครับ ปรากฏว่า ก็มี ผู้ปกครองมารับเด็กช้าเพิ่มขึ้นนะครับ จากเฉลี่ยแล้วสัปดาห์ละแปดคนนะครับ สัปดาห์ที่ห้าก็มีคนมารับเด็กช้าไปเลยครับยี่สิบคน นะครับซึ่งมากกว่าเดิมถึงสองเท่านะครับ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นนะครับก็เขาก็ ตัดไปเล่าเรื่องของ แรงจูงใจต่างๆนะครับว่าแรงจูงใจเนี่ยเขาพยายามอธิบายว่าแรงจูงใจเนี่ยมันมีสามประเภทนะแรงจูงใจ ด้านเศรษฐกิจนะครับด้านศีลธรรมนะครับ แล้วอีกอันนึงคือด้านสังคมนะครับ ซึ่งเขายกตัวอย่างหลายอย่างนะครับตัวอย่างเช่น การใช้แรงจูงใจในการ แก้ไขปัญหาเรื่องโสเภณีนะครับบางทีการที่ ติดป้าย เขาเปรียบเทียบระหว่างการปรับเงินห้าร้อยเหรียญนะครับกับการที่ เราเอารูปคนที่ไปเที่ยวโสเภณีกับโสเภณีขึ้นเว็บไซต์ ประกาศในสาธารณะนะครับการ คนก็จะกลัว แรงจูงใจด้านสังคมก็ถือเป็นการ ลดอีกแบบหนึ่งนะครับนี่ก็คือการใช้แรงจูงใจด้านสังคมนะครับหรือปัญหาอาชญากรรมนะครับ ซึ่งมีการใช้แรงจูงใจผสมกันอย่างเช่นว่าถ้าคุณก่ออาชญากรรมนะครับ คุณก็จะโดนจำคุก ซึ่งจะทำให้คุณตกงานนะครับบ้านถ้าผ่อนอยู่ก็อาจจะโดนยึดอันนี้ก็ถือว่าเป็นแรงจูงใจ ด้านเศรษฐกิจนะครับ การที่คนรอบตัวเห็นว่าเราติดคุกทำชั่วทำไม่ดีนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นแรงจูงใจด้านสังคมนะครับหรือแม้กระทั่งเราเองที่รู้สึกผิดนะครับอันนี้ ก็ถือ ที่เราได้ทำความผิดนะครับ ก็ถือว่าเป็นแรงจูงใจด้านศีลธรรมนะครับ ตัวนี้ก็คือ พอเอามาถึงตรงนี้ตอนท้ายแล้วนะครับผู้เขียนเขาก็อาจจะเกริ่นมาบอกว่า เฮ้ย การปรับ สามเหรียญเนี่ยนะครับ เดือนหนึ่งมียี่สิบวันเนี่ยที่ที่สถานรับเลี้ยง เด็กเนี่ยเปิดรับเนี่ยยี่สิบวันทั้งหมดทั้งมวลแล้วก็ หกสิบเหรียญนะครับ ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับการจ่ายค่าเลี้ยงดู สามร้อยแปดสิบเหรียญต่อเดือนเนี่ย มันก็จ่ายเพิ่มไปอีก ไม่ไม่เท่าไหร่นะครับซึ่งการทำแบบนี้นะครับการปรับสามเหรียญเนี่ย มันมันทำให้ อ่า ไปชดเชยความรู้สึกผิดของผู้ปกครองที่มารับช้านะครับ เขาก็มองว่าการ โรงเรียนเนี่ยหรือว่าสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเนี่ย การไปรับเด็กช้าเนี่ยมันก่อให้เกิดปัญหาแค่สามเหรียญเองนะครับ ก็ แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้มีผลกระทบ ยิ่งใหญ่อะไรนะครับ เขาก็ไปชดเชยความรู้สึกผิดในด้าน ด้านนั้นด้านศีลธรรมไปนะครับเด็กก็ คราวนี้เมื่อมีการปรับแล้ว ค่าปรับมัน ไม่ได้ balance หรือว่า ปรับสามเหรียญถ้าเปิดเป็นปรับร้อยเหรียญล่ะอาจจะไม่มีคนมา รับเด็กช้าเลยก็ได้นะครับแต่ว่าความยากของมันคือการ balance หรือการทำให้มันสมดุลระหว่างไม่ให้มันรู้สึกแบบเฮ้ย เห็นแก่เงินมากเกินไปหรือว่าไม่ให้มันน้อยเกินไปนะครับ แต่เมื่อ การประกาศใช้ไปแล้วสิบเจ็ดสัปดาห์เนี่ยผู้ผู้ปกครองก็ ไม่ได้มารับเด็กช้าแบบดีขึ้นนะครับก็คือมารับโดยเฉลี่ยแล้วคือยี่สิบคนซึ่งมากกว่าเดิมและเมื่อหยุดใช้มาตรการนี้ การที่มารับเด็กช้าหรือพฤติกรรมการมารับเด็กช้าของผู้ปกครองก็ไม่ได้ลดลงกลับไปที่แปดก็ยังค้างอยู่ที่ยี่สิบกว่าคนเหมือนเดิมนะครับ ซึ่ง การใช้แรงจูงใจ แบบนี้แล้วทำให้เกิดผลกระทบกับสังคมไปแล้วอย่างเงี้ยมันก็ มันก็ยากแล้วนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้รู้สึกไม่ดีแล้วจากก่อนอาจจะแค่ เฮ้ยมารับเด็กช้ามารับลูกช้าเนี่ยอาจจะรู้สึกผิดแต่โดนชดเชยไปด้วยสามเหรียญไปแล้วนะครับ นี่ก็เป็นกรณีศึกษานะครับซึ่งเขายกมาในหนังสือ เอ่อ มีอีกหลายเรื่องนะครับที่คำอธิบายทางเศรษฐศาสตร์มาอธิบายแล้วก็ เออมันก็ได้หลักคิดอีกอย่างหนึ่งนะครับนี่ก็เป็นหนังสืออีกเล่มหนึ่ง ซึ่งผมว่าอ่าน หลายๆรอบอ่าน หลายๆครั้งในแต่ละช่วงชีวิตนี่ซึ่งอยู่ด้วยกันมานานแล้วนะครับ มันก็ เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ คอยให้คิดอยู่ตลอดนะครับ แล้วก็มีอีกหลายเรื่องเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็น ไอ้ตัวหนังสือเล่มนี้นะครับเก่าๆเรื่องเศษพิลึกนะครับหน้าปกจะเป็นสีขาวนะครับแล้วก็มีรูปส้มมั้งนะครับ อยู่ ส้มเขียวๆส้มๆคือส้มสีเขียวเนื้อข้างในสีส้มนะ <laughs> ก็ลองหยิบขึ้นมาอ่านดูนะครับ หวังว่าคงจะ ไม่งงเกินไปนะครับแล้วก็จะพยายามหาเรื่องดีๆมาพูดให้เล่าให้กันฟังอีกนะครับ ก็เจอกันคลิปถัดไปจะพยายามเล่าให้ดีกว่านี้นะครับขอบคุณครับ